ส่องส่องโมเมนต์ฟินฟินแอฟพานกุลไปดินเนอร์กับแก๊งเพื่อน หวานถี่ยิบจริงๆสำหรับแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่แฟนๆรอคอยอีกครั้ง เมื่อมีเพื่อนเปิดภาพไปดินเนอร์ มีทั้งนางเอกแอนทองประสม เชอรี่เข็มอัปสร นัทมีเรียเป็นต้นที่สำคัญงานนี้มีแอฟและนนกุลร่วมเฟรมด้วย พร้อมแคปชั่นว่า Thank you เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่ป๊อปผู้ไม่มี ไอ จี for the great dinner นากะ such a wonderful night with all the special people กะ ซึ่งแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีใจที่ได้เจอค่ะ ไว้นัดกันอีกนะคะพี่โอ ท่ามกลางแฟนๆชาวด้อมที่เข้ามาขอบคุณภาพที่รอคอยกันรัวๆแถมมีแซวแฟนนกุลกันกระจาย เช่น หูยดีอาใจฟูเลยต้องขอบคุณลีดองวุกเจอคนหวงแฟนแล้วหนึ่ง จบงานติดจรวดไปเลยอ่ะยิ้มกว้างเลยนะพ่อให้มันได้แบบนี้สิสุดยอดน้องนนท์ของเจ้ เลิกงานปุ๊บติดจรวดไปหาปะปอปอปอโอ้ยเนยเขินลนเป็นต้น